เร็วเร็ว ใส่ใส่ไหนวะ ใส่ ใส่ สวัสดีครับ มิตรรักสุขุสุคน ครับมื้อนี้ก็คือเก่าแล้วครับ ยุคนี้มันก็ต้องหาอยู่หากิน ก็คือว่าล่ะตามภาษา ผมกับเด็กน้อยบ้านนอกคนหนึ่ง หากินเก่งนี่แหละครับผม ก็ถ้าเบิ่งเอามื้อนี้ก็ดี ยิ่งปลาก็ เห็นปลาก็ยิงปลา เห็นกระป๋อมก็ยิงกระป๋อมล่ะครับมื้อนี้ นี่ก็ถ้าเบิ่ง ก็สิได้หลายเติบอยู่ผมว่าผมความรู้สึกตอนนี้ผมว่า สิได้หลายเติบอยู่ โอเคขัดกัน ตอนนี้เฮากำลังสิออกไปครับแต่ก็มีส่วนล่วงหน้า พวกพันชุดหนึ่งมันก็ไปไปถาแล้วไปปักหมุดไปเบิ่งไม้เบิ่งหยังถาแล้วครับ หมู่ผมก็กำลังสิตามไป ก็ ก็ยังบ่ได้ถามรายละเอียดครับว่าเขาได้ ได้จักโตแล้วได้ยิงหรือยังหรือว่าหากันหรือยังได้เห็นหยังกันอยู่แต่ก็เขาไปอยู่ ที่ไม้แล้ว ชุดชุดล่วงหน้าไปอยู่ที่ไม้แล้วผมก็ ชุดที่ ก็มีอีกชุดชุดชุดผมในกำลังติดตามออกไปอีกคือกันครับ ติดตามตอนต่อไปครับ บูธครับมาหาซื้อบูธซื้อ ยางสติก เอาไว้ลุยน้ำได้อันนี้ก็ยิงกระป๋อมยิงหยังได้ครับ ครับ เอาเสียมมาละ มาดูเขี้ยวเสือครับ เขี้ยวเล็บเขี้ยวเล็บ
ไป
ครับเอาไว้ล่า เห็นกระป๋อมก็ยิงกระป๋อม เห็นเสือเห็นหมูป่าก็ต้องยิงหมูป่า ที่ได้กินกับมื้อนี้นะครับ
ซื้อมาจากบาท
ซื้อมา เศร้าบาทครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องไปมื้อนี้ก็คือเก่าครับว่างจากงานก็มายิงปลา ให้เซียนต่างๆเพิ่นไปหายิงปลาผมก็สิเฮ็ดหม่องพักคอยหรือหม่องเซาเมื่อยไว้ให้ท่าเพิ่นนี่แหละครับบัดนี้ก็ดี ต่อไปก็จะ เริ่มสร้างกันแล้วครับ เอาเซียน
นะครับหลังจากนี้ก็ จะทำหลังคาที่พักคอย นู่นคนละเสา ประกอบเสาก่อน ต่อไปเราก็จะขึ้นเสาครับ ขึ้นเสาทำการที่พักคอยสำหรับให้นักยิงปลาเราวันนี้ เอาค้อนมา อ่ะ ดึงไปครับ ถอยไปอ่ะ ต่อลงไปตรงตีนน่ะ โอเค
ถ้าไปอีกบ่
เชือกมันเตะนี่ไป
ได้บ่
ดึงเฉียงๆให้มันเป็นทะแยงเนี่ยมันเล็งหามุมจั่วจั่วมันไม่ได้องศามันไม่ผ่าน
ได้บ่
อืม นั่นละ เชือกพยายามดึงกว้างๆถ้าดึงแคบมันมันหักลงไปเกิน ฝั่งนู้นมันหย่อนใช่ไหม
หมองเศร้าเมื่อยให้แม่นก็ดี นี่ หมองเศร้าเมื่อย ได้ปลาเขาก็จะมา ดังฟืนก่อไฟ เผากินอยู่นี่นะครับ แซ่บ
โต๊ะโต๊ะ โต๊ะกลางหน่อย
ๆแซ่บๆแล้วโต๊ะก่อน ต่อไปก็หมองจวด
เออ
ขาดไม่ได้เลยครับ ก็ต้องจวด
ใส่ตัวนี้ก่อน
อย่างนี้
ใส่ตัวนี้ก่อน โอ้ย เอามาใส่ข้ามนี้ก่อน อันเนี้ยใส่ตัวนี้ก่อน ให้มันหัวน็อตมันล็อกกับตัวนี้ นั่งพักคอย โต๊ะกินข้าว
เอาง่ายๆกับหมองกินเหล้าแหละครับ เอาง่ายๆกับหมองกินเหล้า หมองจวด มา ไม่ได้ปะ ก็พอดีแล้ว มันพอดีแล้ว
โอเค
นี่ไปใส่นี่ นี่ว่ากูไปใส่
อ้าวหาของปลานี่แหละ หาวัตถุดิบ หาหยังกิน นกเป็ดก็หลายด้วยนี่
มาเพิ่งนี่ แม่นก็ยังได้ยังติกนี่
แต่ยิงไปได้นกเป็ด
โอ้ยเป็นยังไปยิงตาเลยแล้ว
เอ้า สัตว์สงวน
ไม่เห็นโต
สัตว์สงวนไหน
มักห้อยก็สิเป็นตาหลายเด้เฮาว่า
มันก็หลายอยู่หอยเชอรี่อะ
มักหอยมักห้อย มันจะมีอยู่
ธรรมชาติ
อิหยัง
หมูหมูหมู ปืนวนอ่ะ ไหลไปนี่ไหลยิง ไหลยิงกูวิ่งแลนไปเลยเด้อ เห็นว่านั่น
เออเร็วเร็ว
ใส่ใส่
ไหนวะ
กูใส่ ใส่ เอา เฮ้ย
เกือบกูตกสระ
ได้เลย เอาครับได้แล้ว
ได้วะ
หมูนะครับ
หมูปลาหมูปลา
หมูป่า
ได้วะ
นะอันนี้เขาเรียกหมูป่านะครับ พอเราได้
ได้วะ
พอเราได้หมูป่ามาแล้วครับ
เมียมันนี่
โอ้เหนื่อยนะเหนื่อย
เกือบกูตกสระ
อ่ะครูถือไปก่อน
อยากติกกูใส่
พอได้หมูแล้วเราก็หา
ปืนกูเด้ ปืนกูเสีย
นี่ยัง
ปืน
ปืนเสียโอเค
โอ้ย มันเป็นยังนี่
เอาเราได้วัตถุดิบแล้วว่ะแล้วก็
เด็กเด็กปิ้งปะ
ต้องหาไม้ไผ่ไปย่าง ย่างหมูป่า กูหลีกว่ะแล้วแท่งต้าเนี่ย
มามือนี่บ่ย่านผีดอกเด้อพอจะเข็นอยากพอมาโลดเด้อผี <laughs> หมูป่าครับหมูป่า
หมูป่าครับ ย่างนะคู่เนาะ แล้วจึงไหนลาบ
สิหาอูน้อยมานอนเล่นน้ำผีมามือนี่บ่ย่านผีดอกเด้อมามือนี่บ่ย่านผีดอกเด้อ ให้ใจ ผู้สาวผู้สาว ไม่ใช่ครับผู้สาวครับ ไม่ใช่ครับ
ผู้สาวก็ใส่บูท
อันมีสามีป่ะครับผู้สาวครับ ไม่ใช่เนี่ยครับ มีสามีป่ะ โอ้สด คักทำไม ผู้สาวเป็นผู้สาวของนี่
น้ำอันนี้เนาะ
ลูกเพ่ลูกเพ่ ขวาได้หมู ลูกเพ่ ลูกเพ่
หมูหลุดหมูหลุด
ขวาได้หมู หมูป่า ข ไปยิงหมูได้ไล่ค้อนทุบเอาเลยเหรอ
หมูป่า
หมูหน้าหมูหน้า
เอาแม่หมูแม่เว้ย
ไปใส่
มาแม่มาถอดหมูก่อน
ห้องกูดกูดกูด ไล่กูเปล่า
เอาที่เป็นยังวันนี้มา
นี่ครับเมนูนี้หมูป่า
นี่คือประจูไฟเขาเนี่ย
หมูป่าหลุดจาก เปิดนี่ยังนะ ฝูงดิ ฮะ อืม หมูป่าโรยเกลือ
แล้ว แห้งแล้ว
หมูป่าที่เราหาได้มาวันนี้นะครับแล้วก็เอาไปย่าง ก็เสร็จแล้วนะ อ่ะกินครับข้าวเหนียว นี่ครับข้าวเหนียวร้อนๆครับ มา กินน้ำกันครับผมครับ แซ่บบ่ อืม แซ่บครับแซ่บ
เสียพี่ครับหมูป่า
แซ่บบ่ อืม มันนี่มายิงปลาไม่ได้ปลา แต่เด็กมากินหมูหมูปลาครับหมูปลา
ก้อนตีเอาเลยเหรอครับ
อืม แซ่บ
โอ้โหทำกับคุผู้เด้ ไงเหรอพี่
คือเหนียวโควิด ดูแลเจ้าของดูตามปลาตามไห้ครับ พันอีก นี่ครับนี่ครับ อืม
แซ่บครับแซ่บแซ่บ แซ่บ
เบิร์นครับ เดี๋ยวผมสิไป แถวเขต อีกอีกเขตหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะบอกมืออื่น
หญ้าในเขามันหลายนี่มันมาลกในบางว่างกันดีนี่
ลกไปได้
หญ้าขึ้น
ในเบิร์นสิไปยิงอยู่ไอ อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเบิ้งมืออื่นครับ สองอันแหม่กินผู้เดียวตี
ยิ้มให้ดอก เด็กน้อยกินอันน้อย
หอยเชอรี่ครับกินหอยเชอรี่ แบ่งกันคนละครึ่ง เนี่ย
โอ้ยอย่าไปเอาออกเดี๋ยวมันเมาดียังเนี่ย
วิธี
มันจะบอกเรื่องเบียร์
นะครับ วิธีกินเชอรี่นะครับเราต้องเอาตาออก
กิน
นี่นะ เดี๋ยวผมสีไปใกล้ๆเบิ่งเอา ซองซองนี่ครับ อีหยังกัดวะ
เอาตัวนี้แล้ว
ฮะ นี่นะครับมันจะมีตานี่นะก็บีออกเลย
อันนี้เด้
นี่ครับบีออก นี่ครับ
อันนี้เด้
นี่บีออกแล้วก็
อันนี้เด้
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ที่บ่มีน้ำจิ้มหยังเพราะผมใส่เกลือหลายนะ มันก็สิเค็มหน่อย อยู่ในหน้าเนาะเสียวหยังมากมายนี่นี่นี่เบิ้งเบิ้ง นี่ นี่ครับ อืม เยี่ยม
สวัสดีครับถ่ายรายการเลยล่ะครับมื้อนี้ก็ดี ก็เป็นบางมื้อครับหากินมื้อหมานมื้อบ่หมาน มื้อนี้ก็ได้หยังบุครับปลาก็บ่ค่อยได้ปลามันบ่ขึ้น อันได้หมูปลามาแล้วนะครับ เห็นหมูปลาตัวหนึ่ง <laughs> พอได้จี แซ่บอยู่ใส่เอามาลองชิมมึงดูมา
เสร็จป่ะครับ ปาดเลยปาดเลยฟังหนีไหม อุ้ยตก
อู้แซ่บเลยครับแซ่บหวาน หมูปลา แซ่บแซ่บขนาด
เยี่ยม
บ๊ายบายครับติดตามกันคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณแล้วครับ
เข้มขนาดไม่ใช่เกลืออีก